อีกหนึ่งข่าวที่เกี่ยวกับวง บี ที เอส นะคะที่เพิ่งจะมีการเปิดเผยเนี่ยก็คือ Nicholas Liddle นะคะซึ่งเป็นนักวิจารณ์ดนตรีชาวอังกฤษค่ะที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะคะได้ออกมาทวีตข้อความว่าเขาเนี่ยเคยได้รับข้อเสนอเป็นเงิน สามพัน เหรียญสหรัฐนะคะหรือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาทในการทวีตข้อความที่แสดงความเห็นในแง่ลบเกี่ยวกับเพลง Dynamite ของวง บี ที เอส ค่ะแต่ว่าตัวเขานั้นก็ปฏิเสธที่จะทำนะคะเพราะว่าตัวนิโคลัสเองเนี่ยชอบเพลง Dynamite มากและไม่คิดจะแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะฮะนิโคลัสเคยทวีตว่าเขาเคยได้รับข้อเสนอเป็นเงิน สามพัน เหรียญสหรัฐเช่นกัน จากค่ายเพลงค่ายหนึ่งครับ เพื่อแลกกับการรีวิวเพลง Anaconda ของนิกกี้มินาจในแง่ลบมาแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่าไม่เคยคิดที่จะทำลายงานศิลปะของใครเพื่อแลกกับเงิน เพราะมันเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงครับ